คนที่ฉลาดที่สุดในห้อง สิ่งที่เกิดขึ้นกับไออาคอตคาดูเหมือนจะเกิดขึ้นอีกครั้ง กับบรรดานักธุรกิจที่ร่ำรวย และทรงอิทธิพลในช่วงทศวรรษที่ 1990 ในบรรดานักธุรกิจเหล่านี้ ไม่มีใครเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากไปกว่า เคนเนต เลและเจฟฟรีย์ สกิลลิง ผู้นำของแอนรอนอีกแล้ว เคนเนต เลผู้ก่อตั้งประธานบริษัท และ CEO ของแอนรอน มองว่าตัวเองเป็นคนมีวิสัยทัศน์กว้างไกล เบธานี แมคคลีน และปีเตอร์ เอ็ดไคลด์ผู้เขียนหนังสือเรื่อง The Smartest Guys in the Room บอกไว้ว่าเลดูถูกบรรดาคนที่ทำให้บริษัทเดินหน้าต่อไปได้อย่างแท้จริง ราวกับตัวเองเป็นพระราชา และคนเหล่านั้นเป็นข้ารับใช้ เขาดูถูกริชาร์ด คินเดอร์ ผู้บริหารที่ทุ่มเททำงาน และพยายามทำให้แน่ใจว่าบริษัท จะทำกำไรได้ตามเป้า คินเดอร์เป็นคนที่ทำให้เลสามารถใช้ชีวิตหรูหราราวกับพระราชาได้ ทั้งยังเป็นผู้บริหารเพียงคนเดียว ที่มันตั้งคำถามว่าพวกเขากำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า ไม่แปลกใจเลยที่คินเดอร์ดำรงตำแหน่งอยู่ได้ไม่นาน แต่เขาก็แสดงไหวพริบ และความหลักแหลมเป็นการทิ้งทวน ตอนออกจากบริษัท เขาจัดแจงซื้อสินทรัพย์อย่างหนึ่งของแอนรอน ที่มีมูลค่าอย่างแท้จริง แต่บริษัทกลับไม่เห็นคุณค่า นั่นคือ ท่อส่งน้ำมัน เมื่อถึงกลางปี 2003 บริษัทที่คินเดอร์เป็นผู้ก่อตั้ง ก็มีมูลค่าทางตลาดสูงถึง 7,000 ล้านดอลลาร์ แม้เลจะหมกมุ่นอยู่กับมุมมองที่เขามีต่อตัวเอง ระหว่างท่าเรากับพระราชาให้ตรงกับภาพลักษณ์ที่เขาต้องการ แต่เขาก็อยากให้คนอื่นมองว่าเขาเป็น คนดีมีเมตตา รวมถึงน่าเคารพและซื่อสัตย์ แม้แต่ตอนที่แอนรอนหลอกลวงคนที่ตกเป็นเหยื่ออย่างมีความสุข เลยังเขียนข้อความบอกพนักงานว่า บริษัทนี้ไม่มีที่สำหรับความโหดเหี้ยม ความอำมหิตและความหยิ่งยโส เราทำงานร่วมกับลูกค้า และว่าที่ลูกค้าอย่างเปิดเผย ซื่อสัตย์และจริงใจ ในทำนองเดียวกับไออาคอตคาและคนอื่นๆ เลมองว่ามุมมอง มักหมายถึงมุมมองของวอลล์สตรีทเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแม้กระทั่งสภาพความเป็นจริงก็มีความสำคัญน้อยกว่า เมื่อพูดถึงเลแล้ว ก็ต้องพูดถึงเจฟฟรีย์ สกิลลิง ผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากริชาร์ด คินเดอร์ ในฐานะผู้บริหารและประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ ก่อนจะกลายเป็น CEO ในเวลาต่อมา สกิลลิงไม่ใช่แค่ฉลาดเท่านั้น เขายังได้รับการขนานนามว่าเป็นคนที่ ฉลาดที่สุดเท่าที่เคยพบ และฉลาดเป็นกรด อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ใช้พลังสมองไปกับการเรียนรู้ แต่ใช้ไปกับการข่มเหงผู้อื่น ถ้าเขาคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าใครสักคน ซึ่งเขาคิดแบบนั้นเกือบตลอดเวลา เขาจะปฏิบัติกับคนคนนั้นอย่างหยาบคาย สกิลลิงคิดว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขา ก็แค่ไม่ฉลาดพอที่จะเข้าใจ สิ่งที่เขาพูดตอนที่ CEO อีกคน ซึ่งมีทักษะด้านการบริหารที่ยอดเยี่ยมเข้ามาช่วยสกิลลิงในช่วงที่ชีวิตเขากำลังยากลำบาก เขากลับดูถูก CEO คนนั้น และบอกว่า คุณไม่เข้าใจหรอกตอนที่นักวิเคราะห์การเงิน หรือนักค้าจากวอลล์สตรีทพยายามกดดันให้สกิลลิงอธิบายอะไรบางอย่างเพิ่มเติม เขาก็ทำราวกับว่าคนพวกนั้นโง่ เรื่องนี้ก็เห็นได้ชัดอยู่แล้ว พวกคุณไม่เข้าใจได้ยังไงเนี่ย และส่วนใหญ่บรรดาคนจากวอลล์สตรีทที่กังวลเรื่องสติปัญญาของตัวเองอยู่แล้ว ก็จะแกล้งทำเป็นเข้าใจ ในฐานะอัจฉริยะประจำบริษัท สกิลลิงเชื่อมั่นในแนวคิดของตัวเองแบบไร้ขีดจำกัด เขายกย่องแนวคิดของตัวเองมากเสียจนเชื่อว่า ทันทีที่เขาและลูกน้องผุดแนวคิดที่น่าจะทำกำไรได้ แอนรอนย่อมสามารถทำกำไรได้อย่างแน่นอน นี่คือคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวอย่างสุดโต่ง คนแบบนี้จะมองว่าความเป็นอัจฉริยะของฉัน ไม่ได้แค่กำหนดและพิสูจน์สิ่งที่ฉันเป็น แต่ยังรวมถึงสิ่งที่บริษัทเป็นอีกด้วย มันคือสิ่งที่สร้างมูลค่า ความเป็นอัจฉริยะของฉันคือกำไร สุดยอดเลยไหมล่ะ อันที่จริงแล้ว แมคคลีนและแอคไคลระบุว่า วิธีดำเนินงานของแอนรอนก็คือ การรายงานว่าพวกเขาทำกำไรได้นับล้านดอลลาร์ ทั้งที่ยังทำเงินไม่ได้แม้แต่เพนนีเดียว แน่นอนว่าหลังจากนั้น ก็ไม่มีใครสนใจหาคำตอบว่าแอนรอนทำกำไรได้จริงตามที่บอกหรือไม่ เพราะพวกเขามองว่าไม่จำเป็นต้องลดตัวไปทำหน้าที่ตรวจสอบ ดังนั้นกำไรที่แอนรอนรายงาน จึงมักไม่เคยเกิดขึ้นจริง หากความเป็นอัจฉริยะหมายถึงการทำกำไรได้ แอนรอนก็ไม่สนใจถ้าพนักงานจะพิสูจน์ความเป็นอัจฉริยะ ด้วยการผลาญเงินนับล้าน เพื่อแข่งกันทำกำไรให้กับบริษัท อแมนดา มาติน ผู้บริหารคนหนึ่งของแอนรอนกล่าวว่า การใช้เล่ห์เหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ และความยอดเยี่ยม สกิลลิงไม่เพียงคิดว่าเขาฉลาดกว่าคนอื่นเท่านั้น แต่ยังคิดเหมือนไออาร์คอตคาว่า ตัวเองโชคดีกว่าใครด้วย คนวงในบอกว่าสกิลลิงคิดว่าโชคจะเข้าข้างเขา แล้วทำไม พวกเขาจะต้องรู้สึกหวาดหวั่นด้วย เขาไม่เคยทำผิดพลาด อันที่จริงเขาไม่ยอมรับว่ามีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้น ก็แค่คนทั้งโลกไม่เข้าใจสิ่งที่เขาทำ